สวัสดีค่ะเพื่อนๆนะคะ เดี๋ยววันนี้เราจะทำกล้วยอบเนยนะคะ อันนี้เป็นกล้วยหักมุก กล้วยหักมุกนะคะ ต้นหน้าบ้านของเรานะคะ นะ เราฝาน ฝานลงแล้วก็ใส่กระทะไปเลยนะคะเพื่อนๆ ทอดลงไปนะคะ ใส่น้ำมันเฉยๆบะ น้ำมัน นะคะ นี่กล้วยอบเนยนะคะ ค่ะ อันนี้คือที่ทอดแล้วนะคะเพื่อนๆ เดี๋ยวนะเนี่ย อืม อร่อย เป็นกล้วยหักมุกนะคะ ทำกล้วยฉาบกล้วย กล้วยอบเนย ค่ะ นี่ที่เราทำแล้วนะคะเพื่อนๆ สีสวยนะคะ สวยกว่า สีเขาจะสวยกว่ากล้วยน้ำว้านะคะ สีออกจะสีเหลืองๆเลยเพื่อนๆ ถ้าเป็นกล้วยหักมุกสีจะออกเหลืองเลย ประมาณนี้เลยนะคะ กล้วยหักมุก ทำกล้วยฉาบนะคะเพื่อนๆ กล้วยอบเนย ค่ะ อันนี้คือ กล้วยหักมุกนะคะ แล้วก็ฝานกับตรงนี้ มาแล้วนะคะเพื่อนๆ ทอดไฟอ่อนนะคะ ทอดไฟอ่อน กล้วยฉาบ จะทำแบบขวางก็ได้ หรือจะทำแบบแนวยาวแนวตั้งก็ได้นะคะ ทำกล้วยฉาบนะคะเพื่อนๆ ค่ะ ตอนนี้ดีแล้วนะคะเพื่อนๆ ทอดต้องอย่าใช้ไฟแรงเกินนะคะ ใช้ไฟ ไฟกลาง ค่ะ ใช้ฝานแบบนี้เลยนะคะเพื่อนๆ สวยมากเลย ต้องคนถนัดนะคะ ถ้าไม่ถนัดก็ ขอขอบคุณนะคะ ขอขอบคุณที่ติดตามรับชมพบกันใหม่คลิปหน้าค่ะ